สวัสดีค่ะ หลังจากที่ลืมวันลืมเวลานะคะ วายก็ หาอาหารมาทำใหม่นะคะ พรุ่งนี้วายจะต้อง <laughs> ไปวัดใหม่นะคะ วันนี้ไวๆลืมวันนะคะเพื่อนๆ นึกว่าวันนี้วันศุกร์ กับข้าวทำไว้ ก็อย่างว่าเนาะ ลืมวันลืมเวลาเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ไวๆจะหมกหน่อไม้ไปแทนก็ได้เนาะพรุ่งนี้วันศุกร์ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนาะ ลืมกันได้ เราก็ไปได้หน่อไม้สดนะคะมา แล้วเราจะต้มแล้วเราก็จะทำการหมกนะคะแต่พรุ่งนี้เราก็ไปวัดได้ ก็จะเป็นหน่อไม้ ชื่อเขาจะเป็นอะไรนะลืมละ ลืมชื่อแล้วนะคะไม่ค่อยคุ้นชื่อหน่อไม้นะคะ ก็จะทำเล็กๆบ้างใหญ่บ้างเนาะเส้น พอต้มเขาก็อ่อนตัวเองแหละ ค่อยๆสับไปนะคะ ค่อยๆทำไป เนี่ย ก็เราก็จะคัดเลือกเอาตั้งแต่ ตัวเล็กๆนะคะมานะคะ ส่วนตัวนี้ก็แล้วก็ ค่อย ตัดออกเนาะตรงไหนที่มันแข็งเนาะ เนี่ยตรงนี้ตรงข้อเราก็ต้องตัดออกนะคะเราก็จะทำเป็นเหรียญเหรียญเหรียญนะคะตรงนี้ นอกจากนี้เราก็จะสับนะคะ นี่ สดๆเลยนะคะเพื่อนๆหน่อไม้วันนี้ไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่ สกปรกเนาะ ถ้าล้างแล้วมันจะมีปัญหาตรงเนื้อ ถ้าเราล้างหน่อไม้แล้วเอามาทำนะคะหน่อไม้จะแข็งนะคะเพราะฉะนั้นคือ ตอนที่เราปอก เปลือกหน่อไม้ออกเนี่ยเราไม่ต้องไปล้างนะคะทุกครั้งไวๆล้างทีนี้ก็มีคนมาทักว่าไม่ต้องล้าง ทำให้หน่อไม้แข็ง พอเรา สับเรียบร้อยแล้วเราค่อยไปคลุกกับเกลือแล้วก็เอาไปล้างนะคะ ความเชื่อใหม่ได้แนวความคิดใหม่นะคะคือไม่ล้างนะคะ ทุกครั้งก็คือทำเสร็จปุ๊บ ปอกเสร็จปุ๊บไวๆก็จะไปล้างเนาะไม่น่าล่ะ เวลาเราทำก็จะมีแข็งจริงๆนะคะ เหมือนกับจะปรับสภาพอะไรประมาณเนาะ เขาเลยมาบอกว่าไม่ต้องล้างทำเสร็จก่อนก็เป็นคลุกเกลือ แล้วเราค่อยไปล้าง เนี่ย ก็เลยไม่ล้างนะคะ วันนี้ เราก็ได้ความสดของหน่อไม้มาเนาะ มองชัดไหมคะ เนี่ยความสดของหน่อไม้นะคะ หน่อไม้อะไรนะ กิมจูหรืออะไรนี่แหละเนาะ เท่าที่จำได้นะคะ กิมจูเนาะ กิมจู ก็เดี๋ยวทำเสร็จค่อยว่ากันเนาะ ขอบคุณนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ แก้ปัญหาคนขี้ลืมวัน บ๊ายบายค่ะ